อ้าวนะ
ได้
มโนทวารวิถี <laughs> เริ่มอีกรอบหนึ่งนะ มโนทวารวิถี มีเท่าไหร่นะคะ ใครตอบได้บ้าง เดี๋ยวให้รางวัลพัก1 นาที <laughs> นะ
อาจารย์ถามครับ
มโนทวารวิถีมีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ที่ท่านแสดงที่เรากำลังจะเรียนกัน
มี
มีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
52
มัน
โอ้ <laughs> คุณมาลีบอก 52 คุณเอกเขาปรบมือให้แล้วเด้อ 52
มโนทวารวิถี
ครับ
52 จริงไหมพวกเรา เสียงทางไกลมา
ทางไกลมาแต่ไกล
52 จริงไหม จริงนะ
มาแต่ไกล
52 มีอะไรมั่ง หนึ่ง 52 มีอะไรมั่งคะ ชื่ออะไรมั่งคะ มโนทวารวิถีมี3อย่างชื่ออะไรนะ
มี
ค่ะ มีกามชวนะมโนทวารวิถี 45 ซึ่ง 45 นี่แบ่งเป็น 2 อันก็คือที่เราเรียนไปเมื่อกี้คือแบบสัทธนุวัติกะมโนทวารวิถี 4 วิถี
อ่า
45
คุณมาลีเอาใหม่อีกรอบนึง
4 กับ 41
นะ
ได้ยินหรือเปล่าคะ
ได้ยินแล้วค่ะ
45
ค่ะ มโนทวารวิถี 52 วิถี ก็แบ่งออกเป็นกามชวนะมโนทวารวิถี
45
45 กับอัปปนาชวนะมโนทวารวิถี 47 45 45
อะไรนะคะ
45 บวก 7 52 เสียงคนกวนจัง
สิบ ทวาร
คะ
นะ
45
มีคน
ได้ยินไหมคะฝั่งนู้นเคลียร์
สัปนา
ได้ยินไหมคะพวกเรา
ได้ยินคร
ได้ยินั
บ
ได้ยินค่ะ
ค่ะ
กามชวนะนะครับเรียนกัน
ค่ะ
กามชวนะมีเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ กามชวนะมโนทวารวิถีมี 45
ห้า 54
มี 45
45 45
อืม
อัปปนาชวนะมโน
นะฮะ
อัปปนาชว
ทวารวิถี 7
7
วิถี
อัปปน
7
เจ็ดหน้าอะไรหน้าอะไร
าชวนะมโนทวารวิถี
เจ็ด
7
59
อ่ะ
ห้าแล้ว
อ๋อเป็น
กามชวนะมโนทวารวิถี 45 มีอะไรบ้างนะคะ
อ่า
กามชวนะมโนทวารวิถี 45 ก็มี 2 กลุ่ม กลุ่มแรกคือสัทธนุวัติกะมโนทวารวิถี
ตัด ธนุ
4 วิถีที่เราเรียนไปแล้ว
เท่า
ครับ
4 วิถีที่เราเรียนไปแล้วด้วยนะ
สี่
<laughs> แล้วอะไรอีกคะ
อันที่สองคือสุทธมโนทวารวิถี
สี่
สุด
มีทั้งหมด 41 วิถีค่ะ
41 โอ้โหเยอะ
เป็นกามชวนะ
สุทธมโนทวารวิถี 41
นี่ 41 กามชวนะ
ครับกามชวนะครับ
อันนี้เป็นกาม ชวนะ
ครับ
มโนทวารวิถี
41
41 เลยใช่ไหม 45 เลยใช่ไหมคะ
กามชว
41
กาม
ครับ
ชวนะ
ครับ
มโนทวารวิถีทั้งหมด
7 ค่ะ
5 4 45
45 นะ ว่ายังไงคะพวกเรา
ชนะ 45นี้ชวนะหรือกามชวนะ
45เป็นกามชวนะทั้งหมด ส่วนอีก7เป็น
อัปปนา
อัปปนาชวนะ
อัปปนา
อัปปนาชวนะ
ไหวไหม
ชวนะ
ชีวิตไหวไหม
นะ <laughs> ทันแล้วนะคะ อ้าว สาธุคุณวลิ
สาธุสาธุครับ
ไอ้ยะสาธุครับละ
สาธุสาธุ
สาธุค่ะ
ครับ
ทีนี้ เราจะได้ มาดูกันในส่วนของ มโนทวารวิถีนะ คือที่ท่านกล่าวไว้เนี่ย มันมี3เรื่องใหญ่ๆ ใช่ไหมคะ
ครับ
3เรื่องใหญ่ๆก็คือตถนุวัตติกะมโนทวารวิถี หรือว่าอนุพันธกะ
ครับ
มโนทวารวิถี
ครับ
4วิถีย่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
4ละ และอีกอย่างหนึ่งคือสุทธ
พระมโนทวารวิถี
มโนทวารวิถี อันเนี้ย41 4กับ41มันเป็น45ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่45
45เนี่ย ถ้าเราสังเกตนะ จะเป็นกามชวนะ ทั้งหมดเลย
ครับ
ชวนะเป็นกามหมดเลยนะ
ครับ
เนี่ย ชื่ออยู่เนี่ย
ครับ
กามสุทธมโนทวารวิถี ตรงนี้เนี่ย คำว่ากามตรงนี้เนี่ย ต้องเป็นกามชวนะ เรามาดูตรงนี้อีกทีนะ มโน ทวารวิถี วิถีที่เกิดทางใจเนี่ย
ครับ
มี3หัวข้อใหญ่
ครับ
ทบทวนอีกครั้งหนึ่งก่อน คือตะทะนุ วัตติกะ
มโนทวาร
มโน ทวารวิถี
ครับ
อันเนี้ยมี4
ครับ
อย่างที่สองชื่อว่า
สุทธมโนทวาร
สุทธะ
มะโน
สุท
มะ
ธะ มโน
41
ทวารวิถี อันนี้มี41ใช่ไหมคะ
ครับครับ
41
41 อันสุดท้ายเรียกว่า อัปปนา ชวนะ มโน ทวาร วิถี เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ
ก็ที่เหลือ
คนไกลตอบได้นะคะ
เจ็ด
ที่เหลือครับ
7
เจ็ด
7
เจ็ดค่ะ
เจ็ดวิถี
นะ คนถ่ายทำข้างหลังงงเลย เสียงมายังไง <laughs> มโนทวารวิถีเนี่ย มีทั้งหมด โดยรวม 52 เอาตัวเลขมาบวกกันให้หมดเลย
ครับ45บวก7เป็น52ครับ
ค่ะ ทีนี้มาดูนะ ตถนุกับสุทธะเนี่ย เขาเป็นกามชวนะ และกามชวนะมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ ถ้าตอบได้ให้พัก1นาที
กามชวนะ45
โอ้ย
29กามชวนะ
28
28 29
คุณมาริเท่าไหร่
กามชวนะ
29
29พวกคุณเชื่อเขาไหม
จริงก็29
เขากำลังถกกันอยู่นะเขายังไม่ลงตัว
สูงสุดมัน
ตกลง เท่าไหร่29มีอะไรมั่งเอาพร้อมๆกันหน่อยดังๆหน่อยสิ29มีอะไรมั่ง
โสรจิต12
แม่นำร่องแล้วมีอะไรอีก
8
ไอ้ยามีอะไรอีก
อาสิตุปทาจิต
สาธุเลยนะ มีอากุ12หะสีตุ1มอกุ8มอกิ8โอ้โหนะ แล้วเกิดอะไรขึ้น ตะกี้28มั่งล่ะใช่ไหม บางทีมีในใจ26อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
มันลังเล
คืออะไรนะ
ลังเล
กามชวนะเนี่ยเต็มที่ก็ต้อง29นะคนที่ตอบมั่นใจก็คือแม่กับคุณมะลินะแล้วคุณรัฐล่ะคะเงียบเพราะว่า <laughs> ดูทางอยู่ใช่ไหม
เราเป็นคนเข้าฝั่งคนถูก
29 29คืออะไรบ้างนะอากุ12หาสี1มอกุ8มอกิ8อันนี้เรียกว่ากามชวนะ29เพราะอะไรจึงชื่อว่ากาม
เขาจะอยู่ในกามจร
อยู่ใน
เหล่านี้เป็นกามจิตใช่ไหมคะ
กามจิต อะไร
อยู่ในกามจิต54
ใช่
อยู่นี่29นี่เป็นกามจิตใช่ไหม เขาเป็นกามจิตนะพวกนี้นะกามจิต
จะลืมชื่อแล้วกามจิต
กาม
จิตที่ชาวนะ
<laughs> กามจิตเกิดใน กามภูมิเป็นส่วนมากใช่ไหมคะ
ครับ
กามชะ29นะ เป็นส่วนมากเนี่ยเดี๋ยวนะว่าถ้าบอกว่าเกิดในกามภูมิเป็นส่วนมากเนี่ย เพราะอะไรจึงบอกว่าเป็นส่วนมาก
ก็ไม่ใช่ทั้งหมด
หัวหน้าบอกก็ไม่ใช่ทั้งหมด
บางส่วน
ส่วนมากใช่ไหม
ส่วนมาก
มีบางส่วนที่ไม่ได้เกิดในกาม
เขาเริ่มทันแล้วนะ ดูอกุศลจิต12เนี่ย ไปพรหมได้ไหมว่าโดยจิตเนี่ยเป็นจิตของพรหมได้ไหม เป็นจิตที่อยู่ในขันธสันดานของพรหมที่เป็นปุถุชนโสดาบันสกทาคามีอนาคามียังได้อยู่หรือเปล่าคะ
ได้
ไม่ได้กุศลน่ะ
เอาคุณมามิเร็วช่วยกันตอบ
ยังเว้นไหมเว้น
เว้น
ได้ไหมคะ
ยกเว้นอรหันต์คือตัดหมดเลย
โอ้มีกำลังมีการเข้าสภา
อุ้ยพูดได้ยังไงเขาขีดเส้นใต้
ไม่ขีดเส้นใต้
เข้าสภา นี่ ถามวิตกเจตสิกเนี่ยประกอบไป55ก็ที่นี่ขีดข้างบนเลย ถูกไหม
นะตกลง
ถูกไหม
ที่ท่านบอกว่าตามสมควรเนี่ย นะ ที่บอกว่าโดยมากใช่ไหมเป็นส่วนมากเนี่ย จิตเนี่ยกามชวนะ29เนี่ยเขาเป็นกามจิตแต่ว่ากามจิตพวกนี้เกิดในกามภูมิเป็นส่วนมากใช่ไหมคะ
ครับ
และทำไมใช้คำนี้แล้วพรหมไม่มีเหรอคะ
มี
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ
เว้นสองอันล่าง
พรหมปุถุชนอ่ะเดี๋ยวอาจารย์เอาพรหม
ปุถุชนก็มี
สมมติว่ายกเป็น พรหมปุ ติปุนะ
ครับ
ติปุนี่พรหมปุแล้วพรหมโส พรหมสกะพรหมอนา เอาพรหมท่านเหล่านี้พรหมเหล่านี้ สี่ท่านเนี้ย
ครับ
พรหมทั้งสี่ท่านนี้เนี่ย ดูซิว่าเอาแค่สี่นะพระอรหันต์ยังไม่มานะ
ครับ
มีอะไรบ้างอยู่ในขันธสันดาน
มีโทสะ มีพรหมปุโทสะโสดาบันมีสกทาคามี
มีหมดไหมฮะ
มีหมด
พรหมปุนะ
ใช่
พรหมปรุนะ
พรหมปรุ มีโทสะแน่นอน
แสดงว่าพรหมปุถุชนเนี่ยมีครบหมดเลยใช่ไหมในขันธสันดาน
มีครบเลยมีครบเลย
แต่พรหมโสดาบันน่ะ
ก็มี
มีไหมคะ มีใช่ไหมคะ
ครับ
พรหมสกะพรหมอนาคามี
มีหมด
12มีหมดเลยเหรอคะพรหมอนาคามี
อนาคามีไม่มีโทสะไม่มีโทสะครับ
12ไม่มีอะไรบ้างเนี่ย เหลืออะไรมั่งในขันธสันดานท่าน
เหลือ
มีโลภะ
เหลือไอ้วิจิกิจฉากับอุทธัจจะ
ฮะ วิจิกิจฉานี่มันออกไปตั้งแต่พระโสดาบันแล้ว
อ๋อไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่อุทธัจจะครับอุทธัจจะ
อุทธัจจะถูกมีอะไรอีก
โลภะแปด
ฮะไม่มีแล้ว
โลภะ
ไม่มีแล้วมัน
พระอนาคามีนะ
ก้าวข้ามแล้วอนาคามี
อ๋อไม่ใช่
มาติกาดึงข้อมูลจากมาติกา
อนาคามีไม่มีโทสะอย่างเดียว
ฮะ
มาช่วยเลย
ก็ไม่มีโทสะ
ถ้าข้างล่างที่เราเรียนชั้นที่แล้วเนี่ยมัน อุทธัจจะเนี่ย
พระอนาคามี
อนาคามีไม่มี
อกุศลจิต12อ่ะ
ครับ
ก็เหลือโทสะ
เอาอะไรออก
เอาโทสะออก
เอาอะไรออกใช่ไหมครับ
โทสะออกอย่างเดียว
ใน12ดวงอ่ะ
เอาโทสะ
เอาโทสะออก
เอาโทสะ
โทสะ
เอาโทสะ
ออกใช่ไหมคะ
ใช่ครับเอาเดียวครับ
แล้วอกุศลจิต12ตกลงท่านเหลือกี่ดวงนะคะว่า
เหลือ 10
เหลือ
ด้วยจิต
ดวง
เหลือ10
ก็เหลือ10
เหลือ 10
เหลือ 10
ฮะ
ดวง
ก็ไม่มีโทสะ
ไม่
ฮะ
เหลือเท่าไหร่คะ
เหลือ 10 ดวง
ในอกุศล
จริงเหรอ
ท่านเป็นพระอนาคามีแล้วนะคะ
พี่ว่าผมว่ามันเหลือดวงเดียวเหลือดวงเดียวเหลืออุทธัจจะดวงเดียว
ไม่มีความ โทสะออก
อ่ะเดี๋ยวลองฟังคุณมะลิสิ คุณมะลิ ยังอยู่หรือเปล่าคะ
ค่ะ อาจารย์มันตกมาตายทำไมคำถามว่าอะไรนะคะ
ไม่ค่อยได้ยิน
อนาคามี
พรหมอนาคามีพรหมอนาคามี มีอกุศล
ค่ะ
กี่ตัว
เหลืออยู่กี่ดวง
อนาคามีเหลืออกุศลอยู่ ห้าดวงค่ะ
มีอะไรมั่งคะ
มี ทิฏฐิคตวิปยุตตจิตสี่ที่เกี่ยวกับ
ทิฏฐิคตวิสี
อรูปราคะรูปราคะ
ที่เกี่ยวกับรูปราคะอรูปราคะ
แล้วก็ ค่ะแล้วก็อุทธัจจะ สัมปยุตตจิตหนึ่ง
อุทธัจจะสัมปยุตตจิต
ถูกอันเดียว ถูกอันเดียวถูกสัมปยุตจิตอันเดียว
สาธุคุณเอกเขาภูมิใจมากเลยเขาบอก
ถูกข้อเดียว
ว่าคุณมะลิตอบมาเนี่ยก็ถูกอยู่ที่อุทธัจจะ
เอออาจจะผิดก็ได้
ทิฏฐิคตะสัมปยุตใช่ไหม
ทิฏฐิวิปสี่เนี่ยฮะนี่
ทิฏฐิ
วิป
ไม่ใช่ทิฏฐิวิปสี่ที่ในรูปราคะ
ทิฏฐิวิปสี่ แล้วก็ อุทธัจจะสัมปยุตตจิตอีกหนึ่ง
ครับครับครับ
ที่ยังอยู่ในขันธสันดานของท่าน เพราะฉะนั้นนี่เป็นกามจิตไหมคะ
เป็น
เป็นค่ะ
เป็นกามจิตนะแต่ว่ายังเป็น
ค่ะ
บอกว่า เกิดอยู่ในกามภูมิเป็นส่วนมากแสดงว่ารูปภูมิก็มีเหมือนกันแต่มีไม่ใช่ส่วนมากใช่ไหมคะ เข้าใจนะ
ค่ะ
รูปภูมิไม่ได้มีส่วนมากนะ จิตพวกนี้เกิดในกามภูมิเป็นส่วนมาก นะฮะแต่ถ้าเป็นบุคคลอย่างเงี้ยบุคคลใดที่ละอะไรได้ ในกามจิตที่บอก29เนี่ยกามชวนะ29เนี่ยตรงเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
เราก็ต้องดูว่าท่านบุคคลเหล่านี้เนี่ยเหลือจิตอยู่คนละกี่ดวง
กี่ดวง
ใช่
ครับ
นะที่เป็นพระอริยบุคคลนะแต่ปุถุชนเนี่ยมีอกุ12ในขันธสันดานเต็มที่
ครับ ครับ
ที่
ใช่ไหมคะ
ครับ
เต็มที่เลยนะแต่ว่าท่านบอกว่า โทสะมูลจิต2เนี่ย ในปริเฉทที่3ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ท่านบอกว่า
<laughs> ย้อนกลับไป
<laughs> ท่านบอกว่าโทสะ2เนี่ยเป็นจิตที่อาศัยหทัยวัตถุเกิดแน่นอน
ใช่ครับ
อันนั้นอ่ะ แต่พรหมอ่ะท่านก็มีเนี่ยพรหมปุถุชนอ่ะ
ครับ
ก็มีหทัยวัตถุนะถ้าว่าโดยรูปภูมิ15เว้นอสันนะ
อ๋อใช่
ใช่ไหมคะ
ถูกต้องมีครบใช่ครับมีครบเลย
มี อันเนี้ยเกิดแน่นอน
เกิดแน่นอน
แต่ว่าพูดถึงว่าในขันธสันดาน
ครับ
ของปุถุชน ที่ยังละกิเลสไม่ได้เลยเข้าใจนะคะ ไอ้ท่านถามว่าเขามีไหมในขันธสันดานมีแต่ตอนนี้ปรากฏอยู่ในพรหมภูมิไหมไม่ปรากฏอย่างเงี้ยนะคะ
ขันธสันดานนี้แยกย่อยแปลยังไงครับ
ขันธะ
สันดาน
ขันไปว่าอะไรฮะกองกลุ่มใช่ไหมหมู่
กองกลุ่มอ๋อ
นะเป็นกองนะ <laughs> ต้องเริ่มใหม่ <laughs> ขันธะ สันดาน ใช่ไหมคะ ขันเนี่ยแปลว่าเป็นกลุ่มเป็นกองใช่ไหมคะอันนี้กลุ่ม
ครับ
กองกิเลส
นี่หรือว่ากองใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็สันตานะนี่แปลว่าการสืบต่อ การสืบต่อของ ถ้าวงเล็บก็คือของ บุญของ